โอ้ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับนะที่จะสู่เกม Friday Night Funkin' วี เอส Bob เป็น Bob อีกแล้วนะ ซึ่งคลิปนี้เป็นอัปเดตของเอ่อ mod ของ AlmondBOB นะครับ ที่อัปเดตเพลงนี่ฮะ ดีเลยฮะ เดี๋ยวไปดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะ ผมจะชนะมันได้หรือเปล่านะ เขาเปลี่ยนอัปเดตอะไรบ้าง อันนี้เป็นอัปเดตสั้นๆนะ นี่เป็นโน้ตคามิเลียแล้วก็บ๊อบนะครับ บ๊อบเป็นหน้าพี่พลแบบเวอร์ชันโกรธโกรธไปขั้นสุดละ นี่ โอเคฮะ ที่เพิ่มความง่ายขึ้นนะ ก็คือมันไม่มีป้ายมาบังนะ เออคำนั้น คำนั้นมันแปลกๆนะ โอเคฮะ สบายๆครับ โอ้โอ้อะไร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 เอออะไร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  โอเคฮะ กับแพ้เฮีย โอ้ จบแล้วนะฮะ นี่คือคลิปสั้นๆนะ ซึ่งถ้าคลิปสั้นๆมันก็สั้นไปนะ ผมแถมเพลงนี้แล้วกัน นะฮะ <laughs> แถมเพลงนี้แล้วกัน นะฮะ ผมชอบเพลงเนี้ย อ่า เป็นเพลงแถมแล้วกันนะฮะ นี่ พี่พลโกรธนะครับ ผมชอบเพลงนี้ก็เลยแถมไปนะ เป็นโน้ตคาเมเลียนะครับ สี รูปคล้ายๆโน้ตคาเมเลีย มีสีเขียว สีม่วง สีส้ม แล้วก็สีเหลือง โคตรสวยอะ ดูดิ คนสร้าง mod คนเดิมนะ แต่รายละเอียดสวยขึ้นกว่า mod บ๊อบแบบ เวอร์ชันกวนตีนนะคุณ นะครับท่านผู้ชม อันนี้พี่พลอาอามันบอลเวอร์ชันโกดนะ ผมชอบเพลงเนี้ยก็เลยแถมมา ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าผมจะพลาดหรือเปล่านะ เพราะความยากมันก็ยากอยู่แหละ ไม่ถึงว่าไม่ให้มันพลาดนะนะ ผมไม่รู้ผมจะทำได้ป่ะนะ No miss นะนะ Full combo เนี่ยพลาดอะไรไหมผมว่าผมไม่สามารถทำ full combo ได้ พลาดแค่ตัวสองตัวคุณ เนี่ย ไม่กดไม่ได้วะ โอเค กดได้ปกติฮะ น่าจะลืมกด พลาดเจ็ดตัวเนี่ย โอเค นี่คืออัปเดตเล็กๆน้อยๆสำหรับเพลงนี้นะครับ เป็นอัปเดตเล็กๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ